สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเห็ดเฟียงเด้อค่ะ เห็ดเฟียงลักเกิด มื้อวานนี้สาวหม่องก็เก็บไปอยู่ค่ะ ขนาดเก็บไปมื้อวานนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่พี่น้องค่ะ นี่ เห็ดฟางธรรมชาติเด้อค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ มื้อวานที่สาวหม่องเห็นนี่ ถ้าเอาไปนี่ก็สิดอกจูมงามอยู่ค่ะ อันนี้เพิ่นบานแล้วเนาะค่ะ แต่ก็แข็งอยู่พี่น้อง สาวหม่องว่าสิเก็บไปบ้าน นี่บรรยากาศช่วงนี้ก็บรรยากาศสายๆแล้วล่ะค่ะ 2 โมงกว่า 3 โมงแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ลมพัดวีวีอยู่ค่ะนี่ มื้อนี้สาวหม่องว่าสิมาปลูกผักค่ะ ปลูกเพิ่มอีก ปลูกกระเทียมค่ะ อยู่เถียงไฮ่เถียงนา ก็เลยย่างมาเบิ่งกองฟางค่ะที่หดไว้ เห็นเห็ดเฟียงพอดี ก็เลยลุมานี่ค่ะ เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเลย เพื่อบ่พลาดโอกาสดีๆต่อไปเนาะพี่น้องค่ะ เก็บทุกช็อตอีหลีค่ะ เห็ดเฟียงออกดอกใดสาวหม่องก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกนั้นเนาะ ตื่นเต้นค่ะ เพิ่นเกิดเองนะพี่น้อง สาวหม่องบ่ได้เพาะเด้ เกิดเองตามธรรมชาติเลยค่ะ ขนาดอากาศเป็นเย็นๆก็ยังเกิด ก็สิเก็บไปแล้วล่ะค่ะ จ่งไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็สิสุ ก็สิอันนั้น อุ้ย เฟียงแข็งๆ พุ้นนะค่ะ เกิดเป็นเงาตัวนี้ เห็ดเฟียงเพิ่นเกิดเป็นเงา สำพอบ่เห็นละมื้อวานนี่ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในเฟียงเลิกๆพุ้นนะค่ะ เก็บเทื่อละดอกนะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวมันติดอีหยังล่ะ พุ้นนะ โอ้ย ดอกใหญ่เด้อค่ะ บ่แม่นดอกน้อยเด้ พุ้นนะ เบิ่มเทิมเลยค่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เก็บเห็ดเฟียงธรรมชาติดอกเบิ่มเทิมเลยค่ะ โอ้ย เพิ่นลักบานแต่เหิงนี่ เมื่อวานนี้สาวหม่องก็หาอยู่เด้อค่ะ เซาะหาอยู่แต่บ่เห็น มาเอาดอกนี้บัดนี้ เป็นเงาอยู่ค่ะ พุ้นนะ เพิ่นติดมาเป็นเงาเลยค่ะ จั่งใดก็ออกมาเป็นเงาเลยล่ะ เพิ่นออกเป็นเงาเนาะค่ะ ก็เลยเอาเป็นเงาเลย ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ปนกัน พุ้นนะ ออกเป็นเงาเลย จุไว้คืนค่ะ เดี๋ยวเพิ่น ถ้าเผื่อเพิ่นออกอีก คำหาเบิ่งถ้าเผื่อมีเป็นก้อนๆ นี่ สาวหม่องจุไว้คืนก่อน อันดอกที่ว่าเชื้อเพิ่นนะพี่น้อง ต้องจุไว้คืนก่อนค่ะนี่ นี่ ให้เชื้อเพิ่นอยู่หม่องเก่า แต่เพื่อเพิ่นสิเกิดอีกค่ะ เอา ให้เพิ่นสูอยู่นี่ละ ตอนแลงก็สิหดน้ำมาอีกค่ะ อันนี้จักดอกนี่ เพิ่นเป็นดอกแค่ๆมาค่ะนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกกับดอกนี้ โอ้ย บ่น่าเชื่อ เพิ่นบานก่อน แนมบ่เห็นค่ะ พุ้นน่ะ บ่แม่นคักค่อยๆ กะคลิปนี้สาวหม่องกะถ่ายเห็ดเฟียงให้เบิ่งประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆค่ะ บรรยากาศบ้านนาบ้านสาวหม่องกะสิประมาณนี้ค่ะ เห็ดเฟียงธรรมชาติเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ